I'm Anxiety. I am just such a huge fan of yours. <laughs> Riley's new emotions. Wow.
Remember when we all finally came up to headquarters?
Nostalgia.
That was like thirty seconds ago, nostalgia.
Yeah, those were the days.
สวัสดีครับ วันนี้รีวิวภาพยนตร์เรื่อง Inside Out ทู นะครับ หรือ Inside Out ภาคที่ สอง นะครับ แอนิเมชันภาคต่อจาก Disney Pixar นะครับ ซึ่งก็เป็นค่ายที่ถ้าใครติดตามช่องมานาน แล้วก็ดูคลิปผมมานานตลอดเนี่ยก็จะรู้ว่าผมเป็นแฟนตัวยงของ Disney เลยนะ เอาง่ายๆนะ ถ้าเป็นหนังของ Disney เนี่ย ผมให้คะแนนเกิน ห้า แล้วแน่ๆ <laughs> Inside Out ทู นะครับ เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานะ ซึ่งผมก็ไปดูมาเมื่อวันที่ สิบสาม นะครับ ไม่ได้ดูวันแรกเพราะว่า เอ่อ ติดธุระนิดหน่อยนะครับ มีข้อผิดพลาด แต่ว่าคลิปนี้อาจจะเพิ่งมารีวิวในวันที่ สิบสี่ นี้นะ ซึ่งดึกๆแล้วด้วย ก็ต้องขออภัยนะ อาจจะทำช้าไปนิด โอเค แต่ไม่เป็นไร ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เข้าฉายในระบบพิเศษด้วยนะ พวก IMAX โฟร์ ดี เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง IMAX นี่ก็เป็น ทรี ดี ด้วยนะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันข้างหลังนี่แหละ ผมก็แน่นอนไปดูมาในระบบ IMAX นะครับ ซึ่งเป็น IMAX ทรี ดี ซึ่งมันคุ้มค่ามากนะครับ ถ้าใครบ้านอยู่ใกล้โรงที่มี IMAX เนี่ย ผมแนะนำเลยว่าดู IMAX จะดีที่สุดนะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ คุ้ม คุ้มมากถ้าดูเรื่องนี้ในระบบ IMAX คือว่าภาพมันสวยแล้วก็เป็น ทรี ดี อ่ะ สามมิติอ่ะ แล้วแบบจอยักษ์ในโรง IMAX เนี่ย หรือถ้าแบบใครไม่อยากจะเสียเงินเยอะเป็น IMAX ก็ถ้าโรงธรรมดาก็เอาเป็น ทรี ดี ก็ยังดีนะ เออ คือเรื่องนี้ถ้าดูสามมิติอ่ะ ฟินแน่นอนนะครับ แนะนำเลย แล้วก็แน่นอนถ้าเป็น IMAX เราก็จะได้โปสเตอร์มาด้วยนะครับ ซึ่งทุกคลิปเลยที่ผมรีวิวหนัง แล้วถ้าหนังเรื่องไหนมันเข้าในโรง IMAX อ่ะ แล้วผมไปดูในโรง IMAX มา ผมก็จะให้ดูทุกครั้งนะว่ามันจะได้โปสเตอร์มาด้วย ซึ่งคงมีทุกเรื่องแหละ ผมคิดว่าทุกเรื่องที่เข้าฉายในโรง IMAX อ่ะ น่าจะมีโปสเตอร์แจกให้ฟรีทุกเรื่อง แต่ว่าเรื่องไหนที่ผมไม่มีแสดงว่าผมไม่ได้ขอ <laughs> นะ ก็สวยมากนะครับ ผิวก็มันจะมีความแบบเป็นเนื้อคนละอย่างกันด้วยนะ แล้วก็นอกจากโปสเตอร์แล้วเราก็ได้โปสการ์ดด้วยแน่นอนนะครับ มาคู่กันทุกครั้ง เออ ซึ่งหลังๆผมก็ดู IMAX บ่อยเหลือเกินเลย อันนี้นับไม่ถ้วนแล้วมั้งเนี่ยว่าดู IMAX ไปกี่ครั้งแล้ว ล่าสุดก็เรื่อง Planet of the Apes เนาะ ก็มีทั้งโปสเตอร์แล้วก็โปสการ์ดอย่างนี้เช่นกันนะ ย้อนไปดูได้นะครับ ที่ผมรีวิวไป นี่โปสการ์ดก็สวยอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีแสงสะท้อนอยู่ ในกล้องน่าจะเห็นอยู่ เออเนี่ยฮะ มันจะมีเงาๆอยู่อ่ะ เออ เพราะว่าเนื้อมันแบบ นะ นี่ไง นี่ เออ โอเค ก็สวยมากนะครับ ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ มาเข้าเรื่องกัน แอนิเมชันเรื่องนี้ในเวอร์ชันภาคไทยก็ได้นายณภัทรมาพากย์เสียงด้วยนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าพากย์เสียงตัวไหนเพราะว่าเขา ไม่ได้เฉลยนะครับเขาจะให้เซอร์ไพรส์เองในโรงภาพยนตร์แต่ว่า อย่างที่รู้กันก็ผมดูโรง IMAX นี่ไงซึ่ง IMAX อ่ะมันไม่มีมันมันไม่พากย์ไทยเพราะงั้น ผมก็เลยไม่รู้นะว่าเขาพากย์เป็นตัวละครไหน จริงๆอ่ะถ้าเป็นแอนิเมชันผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนชอบดู พากย์ไทยนะถ้าเป็นการ์ตูนแต่ว่า นั่นแหละ IMAX มันไม่มีพากย์ไทยไงก็เลยต้อง ดูอังกฤษต้นฉบับไปแต่ไม่เป็นไรไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแค่อยากรู้ว่า ในเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยตกลงนายณภัทรพากย์เป็นตัวละครไหนนะก็ถ้าใครดูพากย์ไทยมาก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเขาพากย์เป็นตัวไหน เพราะว่าเอาแต่ให้ผมเดานะผมเดาถูกไหมผมขอเดาก่อนแล้วกันก็คือ ผมคิดว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นไอไอเนี่ย หรือไม่ก็น่าจะเป็นอองวีก็คือเฉยชิว ระหว่างสองตัวเนี้ยแต่อองวีนี่เป็นผู้ผู้ชายใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ารูปร่างหน้าตาเหมือนผู้หญิงอะ อาจจะเพราะผมยาวเหมือนเดียวมั้งไม่แน่ใจนะ เออแต่ว่า เสียงก็ดูเป็นผู้ชายนะอาจจะเป็น น่าจะใช่นะนายณภัทรน่าจะพากย์เป็นตัวละครนี้แหละหรือ ไม่ใช่พวกอารมณ์เลย ถ้าให้ตัวนึงที่ผมเดาอาจจะเป็นตัวในเกมหรือเปล่าที่เป็นตัวละครจากเกมอะที่อยู่ในความทรงจำลึกๆของไลลี่เออไม่แน่ใจนะอันนี้ก็ บอกมันเลยนะครับผม อาจจะไม่ไปดู ภาคไทยอีกรอบแหละรอ Disney Plus ทีเดียวเลยซึ่งก็อีกหลายเดือนอะผมขี้เกียจจะรอลุ้นผมอยากจะรู้แล้วก็ถ้าใครรู้ก็รบกวน คอมเมนต์บอกได้นะครับมามาที่ในเรื่อง Inside Out กันเลยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่ามีสปอยแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่พูดถึงสปอยอ่ะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะเพราะงั้นอาจจะมีเปิดเผย เนื้อหาบ้างแน่นอนก็ถ้าใครยังไม่ดูก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยเรื่องนี้ก็เล่าเรื่องราวต่อจากภาคหนึ่งเลยนะครับซึ่งภาคหนึ่งก็ จะเป็นตอนที่เด็กผู้หญิงเนี่ยไลลี่เกิดมาตั้งแต่เด็กนะยัน เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆพวกอารมณ์พวกนี้ก็ทำหน้าที่ไปนะครับซึ่งมันดีมากผมอ่ะต้องบอกว่าภาคหนึ่งที่ฉายในปีสองพันสิบห้าใช่ไหมก็เก้าปีแล้วห่างกันโอ้โห นานนะเนี่ยภาคต่อห่างกันเก้าปีเนี่ย แต่ผมอ่ะ ไม่เคยดูตอนนั้นอ่ะแต่ว่า เคยได้ยินนะว่าเรื่อง Inside Out เนี่ยมันดังมากแล้วก็กระแสดีมากคนชอบคนชมอ่ะเยอะมากแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยดูเลยแล้วก็เพิ่งมาตัดสินใจย้อนดูที่หลังเมื่อไม่กี่เดือนก่อนที่ผ่านมาเองเพราะว่าภาคสองกำลังจะเข้าเนี่ยแหละผมเลยอ่ะย้อนไปดูภาคหนึ่งซะหน่อยเพราะว่ามันก็รู้สึกน่าดูดีแล้วก็ผม เป็นแฟนดิสนีย์แล้วไงซึ่ง ก็โดนโดนใจมากนะสำหรับภาคหนึ่งภาคหนึ่งก็ดีนะเพราะว่า ไม่แปลกใจเลยพอได้ดูด้วยตัวเองแล้วมันเป็นเรื่องที่ เป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกที่ที่ทุกคนบนโลกนี้ต้องมีอยู่แล้วและว่า ทุกคนที่ดูหนังเรื่องนี้จะต้องเก็ตกับ บทบริบททุกอย่างที่หนังนำเสนอ ตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วนะซึ่งมันทำให้ผม ประทับใจมากนะแล้วก็ ฉากที่หลายคนน่าจะชอบที่สุดนะเป็นฉากที่อันนั้นค่อนข้างจะซึ้งเลยก็คือที่ปิงป่องเนี่ยตัวละครในจินตนาการ โดดลงจากจรวดใช่ไหมเออฉากนั้นน่ะน่าจะเป็นฉากที่ดังอยู่พอสมควรนะดีมากนะซึ่งภาคนี้ไม่รู้ว่า รายได้จะเท่าภาคหนึ่งหรือว่าจะกระแสวิจารณ์เท่าภาคหนึ่งเปล่าเพราะว่าต้องบอกเลยนะ หนังเข้ามาสองวันแล้วเนี่ยจนกระทั่งผมไปดูมาเนี่ยผมยังไม่ได้ ผมอะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับคำวิจารณ์เลยเพราะผมไม่ดูรีวิวไม่ดูอะไรทั้งนั้นผมเป็นคนที่ ผมจะไม่สนเสียงจากคนอื่นผมจะดูด้วยตัวเองหมด ไม่ว่ารีวิวแม้กระทั่งจะไม่มีสปอยก็ตามแต่ว่าผมจะไม่ ผมจะไม่ดูรีวิวจากคนอื่น ก่อนที่จะ ไปดูด้วยตัวเอง เว้นแต่ว่าดูด้วยตัวเองไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วแค่อยากจะฟัง คนอื่น พูดคุย ผมก็ถึงจะ ดูรีวิวจากคนอื่นนะ แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะว่าคนอื่นชอบหรือเปล่าแต่ว่าเห็นญาติผมเนี่ยที่ไปดูด้วยกันนี่แหละเขาก็บอกนะว่ากระแสของภาคเนี้ยค่อนข้างดีเช่นกันเหมือนภาคหนึ่งเลย ก็พอดูแล้วจริงๆเพราะสำหรับผมนะผมถูกใจมากกว่าภาคหนึ่งอีกตอนภาคหนึ่งอ่ะ ก็ประทับใจมากแล้วอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนาะตัวภาคสองอ่ะผมว่ามันยิ่ง มันยิ่งลึกซึ้งมากกว่าภาคหนึ่งแล้วด้วยความที่ ตัวไลลี่เนี่ยโตขึ้นแล้วเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นอ่ะเพราะว่าอายุสิบสามแล้วใช่ไหมในภาคนี้แล้วก็มีอารมณ์เพิ่มเข้ามาอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนั่นแหละก็เจ้า ว้าวุ่นอองวีแล้วก็ไอไอกับเอ่ออิจฉาเนี่ยแหละนะแล้วก็ ทะเลาะกันตีกันระหว่างอารมณ์ใหม่กับอารมณ์เก่าซึ่ง เนี่ยก็คือความความเป็นจริงที่ทุกคนต้องมีอยู่แล้วว่าทุกคนอ่ะจะต้องมีเหตุการณ์ที่อารมณ์เราอ่ะมันตีกัน <laughs> ซึ่ง มันสะท้อนมากจริงๆคือตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วอ่ะมันทำให้เรา เฮ้ยเออใช่ก็เป็นแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนในจินตนาการก็มีจริงนะแบบอย่างปิ๊งป่องอย่างเงี้ย เออผมไม่รู้นะว่าทุกคน จะเป็นเป๊ะๆหรือเปล่าแต่ผมอ่ะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรื่อง Inside Out นำเสนอเลยผมมีทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกแบบเนี้ยผมมีหมดทั้งภาคหนึ่งและภาคสอง โดยภาคสองนี่คือชอบมากเพราะว่ามันจะอยู่ ไม่ได้ไกลตัวผมมากคืออย่างภาคหนึ่งมันเป็นตอนเด็กถูกป่ะแต่ว่าภาคสองเนี่ยมันเป็นตอนที่เข้าสู่วัยรุ่นซึ่งมันก็จะเป็นอายุที่ ที่ที่อยู่ในช่วงวัยของผมหรือว่าผมก็เพิ่งจะแบบผ่านช่วงนั้นมาไม่นานอ่ะแม้ทั้งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เลยเถอะเอาจริงๆมัน เป็นสิ่งที่หลายคนน่าจะมีชอบมากชอบทั้งเรื่องเลยอันนี้คือชอบแล้วก็อินมากกว่าภาคที่หนึ่งด้วยเพราะผมเป็นทุกอย่างผมมีความรู้สึก แบบนี้ผมมี ผมแบบมีหลายตัวตนตามในหนังเลย แล้วผม มีความอารมณ์ที่ตีกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ทุกคนจะเห็นนะที่มันจะมีไอ้แท่งอารมณ์ใช่ไหมที่ เอ้ยแท่งแท่งตัวตนที่แบบมันเป็นแบบคล้ายๆต้นไม้อะ ที่สวยๆหน่อยอะเออมันจะมีสีฟ้ากับสีส้มๆใช่ไหมตอนที่ไอ้เจ้าว้าวุ่นเนี่ยมามาเปลี่ยนมันออกใช่ไหมแล้วก็จะเป็นแบบว่าที่บอกว่าแบบฉันเป็นคนไม่ดีอะแต่ว่า ใน สิ่ง ตัวตนเก่าที่พวกตัวละครเก่าสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นต้นไม้สี สีฟ้าแล้วบอกว่าแบบฉันเป็นคนดีอะไรอย่างนั้น ซึ่ง บางทีผมมันทำให้ผมนึกถึงว่า ในช่วงช่วงบางช่วงของชีวิต คนเราทุกคนอ่ะมันก็ต้องมีแบบนี้เหมือนกันก็คือ ก็คือมีตอนที่ ไอ้ต้นไม้สีฟ้าน่ะถูกหักออกไปแล้วก็เอามาแทนที่ด้วยสีส้มอย่างเงี้ย เลยโดนสลับมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือมันมันผมว่าทุกคนต้องต้องมีอ่ะหรือน้อยก็หลายคนแต่ที่รู้คือผมอ่ะ ผมเป็นแบบนั้นทุกอย่าง แน่ๆอย่างน้อยผมหนึ่งแล้วนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผม ปลื้มประทับใจกับเรื่องนี้มาก จริงๆนะครับ เอ่อส่วนในตัวบทหนังระหว่างการผจญภัยของพวกตัวอารมณ์เนี่ย จริงๆผมต้องบอกว่าผมรำคาญบางบางฉากนะบางฉากผมรำคาญลันลามาก เออหรือจอยเนี่ยเพราะว่า บางทีลันลาเราจะเห็นแต่ภาคหนึ่งแล้วเนาะว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ perfect หรือว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างคือบางทีก็ทำทำสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็บางทีก็น่ารำคาญหน่อยๆอย่างภาคหนึ่งจำได้ว่า ก็จะ ผลักไสอารมณ์ตัวอื่นไปเหมือนกันใช่ไหมไม่ให้มันมีอารมณ์อื่นพยายามจะควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเองอะซึ่งจริงๆลันลา เอาเข้าจริงไม่ได้ต่างอะไรจากว้าวุ่น เพียงแค่ลันลามาก่อนถูกไหม นั่นแหละเพราะว่าลันลาเคยทำแบบนั้นมาแล้วตอนภาคหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ไม่หนักเท่าอ่ะเพราะว่าว้าวุ่นมันแบบ เหมือนเป็นด้านแบบความ อารมณ์วัยรุ่นแล้วเนาะมันคนมันมันมันคนละเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนละต่างวาระกันแต่ว่าในในบริบทในบทบาทมันมันคล้ายๆกันเลยกับการ การการเข้าใจผิดการยึดติดที่คล้ายๆกันเออต้องบอกว่าประมาณนี้นะแม้กระทั่งในภาคนี้ก็ยังมีตอนที่ลันลาตัดสินใจ อะไรผิดๆแล้วก็แบบดูเหมือน เออยังหมกมุ่นอยู่ยังยังยึดติดอยู่อ่ะเออต้องใช้คำนี้ซึ่งบางทีก็ทำให้ผมรู้สึกรำคาญเหมือนกันนะสำหรับตัวละครนี้ เพราะสุดท้ายเขาก็ถอดไอ้ต้นไม้สีฟ้าออกเหมือนกันใช่ไหมก็คือปล่อยให้ไลลี่เป็นตัว ของตัวเอง ซึ่ง อันนี้นะสะท้อนกับเรื่องจริงเลยคือมันคือตัวเรานั่นแหละทั้งหมดเราคงไม่มีพวกอารมณ์อยู่ในสมองเราอะหรือมีก็ไม่รู้นะ แต่ <laughs> เอาแต่ความจริงคือไม่มีหรอกก็ ทุกอย่างมันคือตัวเองนี่แหละแต่ว่าเรื่องนี้มันนำเสนอความคิดจิตใจเราทั้งหมด ที่ออกมาเป็น ออกมาเป็นตัวละครออกมาเป็นออกมาเป็นหลายๆอารมณ์อย่างเงี้ย แล้ว มันทำได้ดีมาก ทุกอย่างก็คือการตัดสินใจการการตีของความคิดเรา นั่นแหละทุกอย่างมันก็คือแค่นี้เลย ทั้งสองภาค นะครับครึ่งปีผ่านไป ในปีสองพันยี่สิบสี่ผม ให้เรื่องนี้อันดับหนึ่งในใจตอนนี้ ของปีนี้ แทนที่ Planet of the Apes คลิปที่แล้วที่รีวิว Planet of the Apes ให้ Planet of the Apes มากที่สุดในปีใช่ไหมเพราะว่าถูกใจมากที่สุดไงแต่ว่าตอนเนี้ย Inside Out ก็ค่อนข้างชอบมากกว่าแล้วนะ โอเคก็ยังให้เป็นที่หนึ่งในปีนี้อยู่เหลืออีกครึ่งปี มีเยอะเลย Deadpool and Wolverine มี อะไรมี Transformer วันมี Joker มี Lion King อะไรอีกเยอะมี Moana อีกเออ Disney ก็มีเยอะนะเดี๋ยวต้องมารอดูนะ ว่าผม จะมีเรื่องไหนที่มาแซง แย่งที่หนึ่งในปีนี้จาก Inside Out ไปได้หรือเปล่าสำหรับผมนะครับให้ไปเลย เก้าจุดห้า เต็มสิบ พูดมาขนาดนี้แล้วต้องให้เท่านี้แหละ เพราะว่าวานอนอะถ้าจำไม่ผิดนะผมก็ให้เก้าเต็มสิบ ใช่ก็ ประมาณนี้เก้าเต็มสิบชอบมากประทับใจ สุดๆเลยนะครับก็ต้องรอดูว่าจะมีภาคสามไหมแต่ว่าสร้างได้นะ ไม่ไม่น่าไม่น่าไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าผมว่ามันทำได้เรื่อยอันเนี้ยมันนำเสนอได้ดีอยู่แล้วอะคือการนำเสนอของเรื่องอะมันดีอยู่แล้วมันเป็นการนำเสนอ ภายใต้จิตสำนึกภายใต้ความคิดเราออกมา ให้เราทุกคนได้เห็นแล้วก็นึกสะท้อนกับความเป็นจริงกับตัวของเราเอง นะ มันให้เราคิด เพราะงั้นน่ะ มันจะสร้างมากี่ภาคอะถ้าสามารถ ปูบทได้ดีๆอย่างเงี้ย ผมว่ามีภาคสามไปก็ไม่ไม่ติดอะไรผมว่ามีได้ ซึ่งไลลี่ก็ยังเพิ่งอายุแค่สิบสาม ถ้าสร้างภาคสามเนี่ยเป็นไลลี่อายุตอนยี่สิบตอน ยี่สิบกว่าก็ได้เป็นวัยผู้ใหญ่ก็ได้เพราะว่าจากภาคแรกก็เป็นตอนเด็กภาคสองเป็นวัยรุ่นภาคสามผู้ใหญ่นั่นแหละสมบูรณ์แบบเลย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะคลิปนี้ขอพูดเยอะๆหน่อย โอเคก็ติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณมากตอนนี้เจ็ดร้อยกว่าซับแล้วอยากให้ถึงพันซับเร็วมากก็ช่วยกันกดไลค์กดซับด้วยนะครับส่วนนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ